สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ Flower and Garden by Ponchanok นะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ แปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกวันที่คุณครูต้องจำเป็นที่จะต้องทำคลิปนะคะ อย่างเร่งด่วนเลยมาบอกวิธีค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบว่านสี่ทิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านสี่ทิศพื้นบ้านหรือว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าคือเขามีชื่อเฉพาะนะคะ แต่คุณครูจำไม่ได้ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ สีส้ม นะคะ สวยค่ะนะคะ อ่อนหวานมากเลย เป็นอีกปีหนึ่งที่คุณครูปลูกมาได้ตอนนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ ที่ชอบจากซื้อมาแค่หัวเดียวนะคะ ซื้อมาแค่หัวเดียว เฉพาะต้นนี้นะคะ คุณครูค่ะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ ตอนนี้เป็นสิบหัวแล้วนะคะ มีแปลงเป็นแปลงแล้วก็วันนี้จะมาบอกวิธีในการดูแลรักษาฮอลแลนด์นะคะ ทำและเห็นผลนะคะ ในเรื่องของการ ทำไงจะได้ดอกเขาโดยเร็วนะคะ หัวของว่านสี่ทิศเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ อันนี้หัวได้ปีที่สองแล้วค่ะนะคะ ปีที่สองแล้วก็จะประมาณหัวหัวใหญ่ อันนี้สีส้มนะคะ วิธีการเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ อันนี้เป็นน่าจะปีแรกที่ปีที่เข้าปีที่สอง ปีแรกนี้ ท่านใดที่ซื้อหัว หัวของว่านสี่ทิศมาปีแรกนะคะ ปีแรกถ้าหัวใหญ่แล้วหรือเท่ากับเท่ากับ ลูกลูกก๊อฟนะคะ สักลูกหนึ่งเนี่ยค่ะอันนั้นนะหัวมีดอกแน่นอน แต่อันนี้คุณครูซื้อมา หัว หัวค่อนข้างเล็กนะคะ เท่ากับ อะไรดีหอมหอมแดงนะคะ หอมแดงที่ โตเต็มที่นะคะ อันนี้เข้าปีที่ที่สองที่สองแล้วค่ะ ที่ซื้อมาน่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เป็นดอกเล็ก อันนี้ดอกเขาก็มีค่ะ เห็นไหมคะอันนี้น่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เพราะว่าเขาออกดอกปีแรก มีดอกปีแรกนะคะ อ่าว่านสี่ทิศมีดอกปีแรกค่ะ หัวก็จะประมาณนี้นะคะ มีว่านสี่ทิศ เดี๋ยวไปดูอีกสีนึงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้อยู่กับว่านสี่ทิศนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ กระถางจากตรงนี้ค่ะ ที่คุณครูพูดให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าคุณครูซื้อมาแค่หัวเดียว แล้วคุณครูก็ขยายพันธุ์ในทุกๆปีทุกปีนะคะเขาในแต่ละปีเขาก็จะมีแขนงแตกนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะฮอลแลนด์สีแดงนะคะฮอลแลนด์สีแดง ทีนี้อันนี้ค่ะสีชมพูสีโอรสเหมือนเมื่อสักครู่ อันนี้คือเขาค่ะ อันนี้สีแดงค่ะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์แน่นอน หัวนี่เท่ากับมะพร้าวน้ำหอมเลยล่ะค่ะนะคะน้ำเท่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะเป็น หัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะใหญ่กว่ากำปั้นครูอีกนะคะอันนี้นะคะสีแดงตอนนั้นจำได้ว่าซื้อมาหนึ่งหัวแล้วปลูกในกระถางใหญ่นะคะกระถางมังกรใหญ่ปรากฏว่าคุณครูก็ไม่ได้ขยายสักทีนะคะพอเขาทิ้งใบไปเข้าปีที่สามคุณครูก็เลยดงเท เทกระถางดูปรากฏว่าเต็มเลยค่ะหัวเล็กหัวน้อยเลยทำให้คุณครูได้ลูกค่อนข้างเยอะในแต่ละปีนะคะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ถ้าท่านปลูกไว้ลืมลืมทิ้งไว้สักสามปีแล้วท่านมาขยายอีกทีจะได้เยอะมากเลยนะคะอ่าอันนี้เป็นสีโอรสค่ะนะคะสีโอรสค่ะนะคะเอานะวิธีวิธีก่อนเนาะ ว่านสี่ทิศนะคะเมื่อเนี่ยค่ะเขา เมื่อเขาอยากจะมีดอกขึ้นมาเนี่ยพอถึงหน้าแล้งนะคะในช่วงของสิงหากันยาเขาจะเริ่มทิ้งใบ พอทิ้งใบเสร็จสับเรียบร้อยใบนี้ก็จะแห้งเหี่ยวหมดเลยคุณครูทำยังไงคุณครูก็คว่ำกระถางเอาดินออก แบ่งหัวออกตอนนี้ค่ะเราถือโอกาสที่จะแบ่งหน่อเขาได้เลยนะเมื่อใบเหลืองแล้วตัดใบทิ้งให้หมดคว่ำกระถางเอาดินออกนะคะล้างน้ำนะคะล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็ปาดค่ะปาดเป็นแบบแนวนี้นะคะเนี่ยค่ะรอยปาดของคุณครูตัดปาดชึบเลย เมื่อล้างน้ำเสร็จสับเรียบร้อยนะคะท่านผึ่งไว้ให้แห้งอ่าผึ่งไว้เฉยๆค่ะใส่ตะกร้าไว้นะคะเรียงเรียงเรียงไว้ในตะกร้าทิ้งไว้ประมาณสักสามวันพอสามวันเสร็จสับเรียบร้อยคิดว่าความชื้นที่เราถูกล้างน้ำไปเนี่ยค่ะหมดไปนะคะท่านก็ห่อด้วยหนังสือหนังสือพิมพ์ ค่ะอันนี้ธรรมชาติห่อหนังสือพิมพ์แล้วเอาไว้ในตะกร้านะคะเรียงไว้ในตะกร้าสองเดือนกว่าๆนิดๆคุณครูจึงเอามาลงดินพอลงดินปุ๊บ ลงลงดินได้ เดือนกว่าๆค่ะเขาก็จะแทงแทงหน่อ หน่อใบต้นนี้จะแทงมาพร้อมกันทั้งดอกแล้วก็ใบเห็นไหมคะใบสูงชะลูดเห็นไหมคะใบสูงก็ดอกดอกก็ค่อยๆตามมาคาดว่าต้นนี้จะต้องมีสองสองดอกสองช่อนะคะนี่หนึ่งช่อที่หนึ่งเดี๋ยวช่อที่สองเขาก็จะขึ้นมาจากตรงนี้เพราะว่าหัวเขาสมบูรณ์นะคะอ่ามาดูสีโอรสกันสีโอรสค่ะ พี่น้องคะมันดอกดกมากเลยท่านเห็นไหมคะ สีโอรสต้นนี้นะคะ หัวเขาสมบูรณ์มาก นะคะแก่เต็มที่ตอนที่คุณครูตัดใบออกก็คือแก่เต็มที่แล้วตัดใบแล้วอบได้ที่เขาขึ้นมาทีเดียวสองดอกเลยค่ะนี่ดอกที่หนึ่งนี่ดอกที่สองนะคะอ่าอันนี้นะคะเป็นฮอลแลนด์สีโอรสนะคะใบจะขึ้นมาก่อน พอใบขึ้นปุ๊บ ดอกก็แทงขึ้นมานะคะเวลาอายุของหัวด้วยนะคะฉะนั้นไป ในท้องตลาดท่านจะเห็นหัวเล็กๆกว่าขวดน้ำฝาขวดน้ำอย่างเงี้ยใหญ่กว่านี้นิดนึงท่าน ท่านต้องเลี้ยงใจเย็นท่านถึงจะได้ดอกนะคะ ท่านถึงจะได้ดอกฉะนั้นไปซื้อเวลาจะไปซื้อหัวว่านสี่ทิศขอให้ซื้อรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ได้ดอกแน่นอนใหญ่เหมือนกับหอมหัวใหญ่เลยนะคะท่านได้ดอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะมาแบ่งปันความรู้ที่สะสมไว้นะคะในเรื่องของอาการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ มาแบ่งปันความรู้นะคะต้นเป็นอย่างไรหัวเป็นอย่างไรนะคะต้นของว่านสี่ทิศค่อนข้างเบาบางนะคะที่เห็นอยู่ก้านก้านเบาบางมากๆนะคะ อ่าโอเควันนี้แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Flower and Garden by Ponchanok วันนี้ สวัสดีค่ะ